สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับพบกับแม่หมออีกครั้งแล้วนะคะ ในช่อง The Dog Tarot วันนี้นะคะ หัวข้อ Listening Podcast ของเรานะคะ คือหัวข้อที่ว่า ความฝันที่คุณควรให้ความสำคัญนั้นคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ทุกคนล้วนก็มีความฝันนะคะ แล้วมีความฝันอะไรที่คุณไม่ควรมองข้ามกันบ้าง และเป็นความฝันที่ควรจะทำตาม ในชีวิตของคนเรานะคะ ก็ล้วนแล้วมีความฝันเกิดขึ้นมากมาย ทั้งความฝันที่เกิดจากจิตใต้สำนึกของเราก็ดี หรือเป็นความฝันที่เกิดจากเป้าหมายที่เราต้องการจะไปถึงก็ดี หรือแม้กระทั่งความฝันแง่ลบต่างๆก็ดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างล้วนก่อเกิดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเรา และบางครั้งมันก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่เป็นคำพูดประมาณว่าไม่ให้เราต้องมองข้ามจากมันไป ใช่แล้วค่ะ คุณน่ะมีความฝันอะไรที่ไม่ควรจะมองข้าม และบางครั้งก็ควรจะทำตามมันบ้าง ยังไงก็ตามแต่นะคะ เรามาฟังกันเพลินๆไปกับ The Dog กันนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก ไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากเกินไป ปล่อยใจปล่อยกาย ปล่อยสมอง ฟังสิ่งที่แม่หมอพูด ฟังสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่อง ให้เป็นเรื่องเล่าสนุกๆจากไพ่กันก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นไม่ต้องคิดมากนะ ปล่อยให้เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าจากอนาคตก็พอ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ 3 ใบแรกที่แม่หมอเปิดได้นะคะ ใบที่ 1 คือโลงศพกลับหัวเนาะ แล้วก็ใบที่2นะคะคือความสัมพันธ์ชั่วคราว แล้วก็ใบที่3นะคะคือยอดพีระมิด 3 ใบแรกสำหรับหัวข้อความฝันที่คุณควรให้ความสำคัญหรือไม่ควรจะมองข้ามนะคะ ก็มีโลงศพกลับหัว แล้วก็ความสัมพันธ์ชั่วคราว แล้วก็ยอดพีระมิดนะคะ 3 ใบนี้กำลังจะบอกอะไรกับคุณ 3 ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่า สิ่งที่คุณไม่ควรจะมองข้ามไป ก็คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวคุณค่ะ ต่อให้คุณนั้นจะสามารถไปอยู่จุดที่สูงที่สุดในบรรดาของผู้คนทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรก็ดี หรือยังเป็นนักเรียน ยังเป็นนักศึกษา หรือเป็นคนในครอบครัวก็ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามแต่ความสัมพันธ์ที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ ไม่ควรจะมองข้ามและละเลยมันไปค่ะ เพราะต่อให้มันดูเหมือนจะจบลงไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จะยังเกาะกุมติดตามคุณตลอดไป บางคำกล่าวที่ว่าบางสายงาน connection มันก็แคบมากๆ จนเขาสามารถพูดคุยกันได้ต่อๆกันไปนั่นเอง ดังนั้น <coughs> ความฝันอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ เกี่ยวข้องกับตัวบุคคล ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามไปนะคะ และควรจะให้ความสำคัญกับมัน เรียกได้ว่าความฝันเหล่านั้นอาจจะนำพามาซึ่ง connection ที่ดีที่ช่วยเกื้อหนุนให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าได้ด้วย ต่อมานะคะคือไอติมละลาย แล้วก็สื่อรักกับหัวนะคะ แล้วก็พระจันทร์ เมื่อใดก็ตามแต่นะคะที่คุณรู้สึกว่าผ่อนคลายกับชีวิตในแต่ละวัน ผ่อนคลายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าการผ่อนคลายมันก็ดีแหละ แต่ถ้าหากว่าปล่อยให้ตัวเรานั้นผ่อนคลายมากจนเกินไป ผ่อนคลายจนกลายเป็นการละเลยตัวเอง เป็นการประมาท ก็จะทำให้สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ดี ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เลวร้าย ยังไงก็ตามแต่นะคะ ไพ่ก็ยังเตือนอยู่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการลงมือทำความต่อเนื่องความมีระเบียบวินัยของคุณต่อไปค่ะ บางความฝันที่คุณฝันนะคะ ก็อาจจะกำลังเตือนให้คุณได้รู้ว่า ถ้าหากคุณยังไม่ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่แสดงจุดยืนที่มั่นคงต่อๆไป แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะพบเจอกับอุปสรรคที่ยากเกินกว่าจะเข้าใจก็ได้ ต่อมานะคะ งูเห่ากับหัว แล้วก็สมาธิ แล้วก็สายสัมพันธ์นะคะ ในบางสลับบางคนนะคะ ในบางครั้งแล้ว ความฝันเหล่านั้นดูเหมือนจะเลวร้าย แต่บางความฝันนั้นก็เป็นความฝันที่ดีสำหรับใครหลายๆคน หรืออาจจะเป็นความฝันที่สื่อว่าคุณได้เข้าสู่ไปอยู่ในจุดที่สมาธิของคุณนั้นมีความสูงมากๆเหมือนพระบางรูปอะค่ะ ที่เขาสามารถเข้าฌาน มองเห็นอนาคต มองเห็นสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ตาเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะ พวกคุณเองก็อาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงที่มันเป็นช่วงที่ดีฟมากๆ และเมื่อคุณเข้าสู่ช่วงที่ดีฟมากๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะมีสติมากขึ้น และมองเห็นเส้นทางในอนาคตข้างหน้าไปได้ไกลมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการทำงานหรือว่าการลงมือทำสิ่งใดเลยนะคะ หรือจะเป็นคำเตือนหนึ่งก็ได้ว่าหากคุณมีความฝันหรือความต้องการจะทำสิ่งใด ก็ขอให้ลงมือทำต่อไปอย่างต่อเนื่อง อย่างมีระเบียบแบบแผน ห้ามขาดวินัย แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้มันจะไม่เกิดผลดีอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้ลงมือทำต่อไปค่ะ แล้วต่อมานะคะสมมาตร สล็อตแมชชีนกับหัวนะคะ แล้วก็มลพิษ ในบางครั้งนะคะ เมื่อคุณไปอยู่ในจุดที่คุณมีสมาธิมากพอ สิ่งเหล่านั้นอาจจะนำพาคุณไปพบเจอกับใครบางคนที่เขาอาจจะเป็นเหมือนกับตัวคุณก็ได้ ในที่นี้อาจจะหมายถึงคู่ partner คู่ค้าทางธุรกิจ คู่ทำงาน คู่คิด คู่ขา คู่อะไรก็ตามแต่ หรือใครบางคนอาจจะกลายเป็นคู่รักกันก็ได้ในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนั้นเขาจะเหมือนกับคุณค่ะดังนั้นหากพลังงานของคุณดีนะคะ คุณก็จะดึงดูดคนที่ดีๆเหมือนกับคุณเข้ามาในชีวิต หากพลังงานของคุณไม่ได้ดีมากพอ คุณก็จะดึงดูดคนที่พลังงานไม่ดีคล้ายๆกับคุณเข้ามา มันเลยสอดคล้องกับไพ่กองแรกที่ว่า connection รอบข้างของคุณ สภาพแวดล้อมโดยข้างของคุณ คุณห้ามละเลยมันเด็ดขาด ก็อาจจะเป็นคำเตือนได้ว่า ถ้าคุณยังไม่สามารถเคลียร์พลังงานของตัวเองให้เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์พลังงานที่ดีได้ การที่คุณจะได้พบเจอกับคนที่คู่ควรกับคุณ สภาพแวดล้อมที่มันควรจะเกื้อหนุนคุณ ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างล่าช้ามากขึ้น ใดๆก็ตามแต่คุณไม่สามารถโชคดีไปได้ตลอดเวลานะคะ คนเราทุกคนไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าโชคดีตลอดเวลาเนาะ หากว่าคุณไม่ระมัดระวัง หากว่าคุณปล่อยปละละเลย คุณก็อาจจะนำพาความ toxic เข้ามาสู่คุณก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นคนสร้างความ toxic ขึ้นมา และทำลายสิ่งดีๆที่อยู่รอบข้างในตัวคุณออกไปเลยก็ได้ ต่อมานะคะ 3 ใบต่อมาของเราก็คือ นาฬิกาชีวิต แล้วก็ การใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็ไฟลามทุ่งกับหัวนะคะ ไพ่กำลังจะบอกกับเราว่าเวลาของคนเรานะคะ มันไม่ได้มียาวนานมากขนาดนั้น อะถ้าเป็นสมัยเมื่อพันล้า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 นปีก่อนเนี่ย คนเราอาจจะมีอายุสามารถมี อายุได้ถึง100ปีพันปี ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ แต่ว่า ลองคิดกันดูไหมคะว่า ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของพวกเราเนี่ยประวัติศาสตร์โลกของพวกเราเนี่ย คนดังๆ คนมีชื่อเสียง คนที่ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ต่างก็มีอายุที่ไม่ได้นานมากขนาดนั้น ทั้งๆที่พวกเขาเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่มีความรู้ความฉลาด เป็นคนที่แบบทุกคนต่างก็ให้ความเคารพ บางครั้งก็เป็นถึงคนที่ถูกเทิดทูนอยู่เหนือศีรษะอะไรอย่างเงี้ย พวกเขาเหล่านั้นก็ขนาดเป็นคนที่เก่งขนาดนั้น ขนาดเป็นคนที่มีความสามารถ ทรัพยากรโดยรอบก็ยังดีขนาดนั้นน่ะ พวกเขาก็ยังมีเวลาที่จำกัดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครที่กำลังผัดวันประกันพรุ่ง หรือใครที่รู้สึกว่า ฉันยังไม่ต้องรีบทำตามความฝันของฉันก็ได้ ฉันยังมีเวลามากพอ ฉันยังอายุน้อย คุณอย่าคิดอย่างนั้นค่ะ ยิ่งคุณอายุน้อยและได้เริ่มต้นเร็วมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น หากคุณมีความฝันที่อยากทำสิ่งใดให้สำเร็จ การที่คุณวางแผนและเริ่มลงมือทำก็จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตข้างหน้า ไพ่จึงเตือนว่าคุณควรใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกของคุณเอง ประมาณว่าต่อให้คุณจะหมดไฟในการทำงาน หมดไฟในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเป้าหมาย ก็อย่าเพิ่งหยุดรักษาวินัยของตัวเองเอาไว้ และ ดึงตัวเองให้เข้าสู่เส้นทางของการเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างขยันขันแข็ง ไม่ว่าคุณจะเจอกับอารมณ์ที่หมดไฟหมดหวัง เหนื่อยล้าท้าเหนื่อย ท้อล้ามากแค่ไหน คุณก็ยังต้องดำเนินต่อไปบนเส้นทางนั้น ไฟหนึ่งดวง ต่อให้จะเป็นแค่ไม้ขีดเล็กๆ ก็สามารถจุดไฟให้ลามไปไกล เป็นกองเพลิงสุกสว่างไสวได้ แต่ถ้าคุณไฟในตัวคุณมันไม่ ถูกรักษาเอาไว้ให้แข็งแกร่งให้สามารถส่องสว่างได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ไฟในตัวของคุณก็มีโอกาสที่จะมอดดับได้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะปล่อยให้ความฝันของคุณมอดดับไปสักง่ายๆ คุณลองกลับมาสู่เส้นทางที่คุณควรจะเป็นจุดไฟให้ตัวเอง และเริ่มลงมือทำกันดูไหม ล่ะคะ กันดีกว่าไหมล่ะคะ ต่อมานะคะ กระจกสะท้อนเรื่องราว แล้วก็ โอบกอดตัวเองกับหัวนะคะ แล้วก็สมานทาง อย่างที่บอกค่ะว่าคนเรามีชีวิตมาถึงขนาดนี้ได้ บางคนอาจจะกำลังที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะอายุ 18 ปี 19 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี แม้กระทั่ง 80 ปี หรืออาจจะเด็กถึงขั้นที่อายุ 10 ปีก็อาจจะมี ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้ในช่วงอายุเท่าไหร่ เรื่องราวที่ผ่านมาของคุณ เรื่องราวต่างๆที่มันบ่มเพาะให้คุณกลายเป็นคุณในวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บางครั้งการที่คุณสามารถก้าวออกมาจาก comfort zone safe zone ของคุณได้ มันก็อาจจะเป็นการทำให้เส้นทางของคุณเข้มแข็งยิ่งขึ้น ความฝันของคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในคำเตือนของคุณที่อยากให้คุณนั้นเข้มแข็งกับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความฝันหรืออยากทำสิ่งใด ก็ขอให้ลงมือทำให้เต็มที่เพื่อสิ่งที่คุณคิดว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่างแม่หมอมีความฝันว่าอยากที่จะเขียนหนังสือและสามารถส่งสำนักพิมพ์ได้ แม่หมอก็จะพยายามเขียนนิยายให้ได้ทุกๆวัน หรือแม้กระทั่งการที่แม่หมออยากมีถึง 500 ซับ แม่หมอก็จะพยายามทำคลิปให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1คลิป แม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมาย แต่เมื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้แล้ว แม่หมอก็จะพยายามกลับคืนมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง และพวกคุณเองก็สามารถกลับคืนสู่เส้นทางของคุณก็ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วความฝันที่คุณกำลังฝันอยู่ อาจจะเป็นการเตือนคุณว่า คุณอย่าเพิ่งละทิ้งความฝันของคุณ อย่าเพิ่งละทิ้ง connection อย่าเพิ่งละทิ้งสิ่งที่คุณมีอยู่จากที่ผ่านๆมา ในอดีตไม่ว่าคุณเคยทำสิ่งใดมาก็ตามแต่นะคะ สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนคุณให้ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตข้างหน้า รักษาพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้ รักษาเส้นทางเหล่านั้นเอาไว้ พยายาม เดินต่อไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง แม้ว่าเส้นทางนั้นอาจจะมีบางครั้งที่ไฟของคุณมอดดับลง ก็อย่าปล่อยให้ไฟนั้น มอดดับ จนไม่สามารถจุดติดได้อีกครั้ง คุณคือคนที่ถือคบเพลิง คุณคือคนที่ถือไม้ขีดไฟ แห่งความขยันหมั่นเพียร ความขยันหมั่นเพียรนั้น จะช่วยส่องสว่างนำทางให้คุณประสบความสำเร็จได้ในอนาคตข้างหน้า เอาเป็นว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้เลย และแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่ามีฝันที่อยากทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ และขอให้ทุกคนได้นอนหลับฝันดี หรือให้เริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความสุข และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย